จ้าเอ๋ ครูนันมาแล้วจ้าครูนันมาแล้วจ้า วันนี้ครูจะมาพูดเรื่องอะไร พูดเรื่องเพื่อนเก่าค่ะ <laughs> สมัยนี้มันทันสมัยใช่ไหมคะทันสมัยมี Facebook มีไลน์สมัยก่อนมันไม่มีนะคะขนาดเมื่อก่อนในสมัยโทรศัพท์ยังไม่มีเลยค่ะแค่โทรศัพท์แบบอันใหญ่ๆนะคะใครมีโทรศัพท์อันใหญ่ๆแล้วรวยเลยค่ะอันเท่านี้ค่ะโทรศัพท์เด็กๆไม่รู้ไหม นะคะ สมัยนี้มันมีไลน์มีเฟซก็ เจอกันนะคะเจอกันในไลน์ในเฟซ โทรหากันเนี่ยเป็นครึ่งชั่วโมงเลยค่ะไม่ได้เจอกัน10-20 ปี <laughs> มีความสุขค่ะก็จะเล่าสมัยเรียนหนังสือนะคะสมัยมีแฟนคนแรกอะไรแบบนี้ค่ะมีความสุขค่ะ เห็นไหมคะ พอโลกเปลี่ยนอะไรมันก็เปลี่ยนนะคะฉะนั้นใครที่ไม่เปลี่ยนตัวเองเลยไม่ได้นะคะเห็นไหมคะมันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะคุณครูได้คุยกับเพื่อนครูหลายคนค่ะ เพิ่งโทรหากัน อยู่ธาตุพนมอยู่นครพนมอยู่ อุดรธานี อยู่ ศรีสะเกษอยู่มุกดาหาร เพื่อนครูเพิ่งครูเรียนจบที่สกลนครค่ะแล้วจบมศ.5ครูก็เรียนจบที่สารคามพิทยาคมค่ะก็จะมีเพื่อนสารคามสมัยเรียนม.4 ส.5นะคะ ก็ติดต่อกันได้หมดเลยค่ะตอนนี้ค่ะ เพื่อนมัธยมกับเพื่อน เรียนวิทยาลัยครูเนาะค่ะเมื่อก่อนเรียนวิทยาลัยครูเดี๋ยวนี้คุยกันได้หมดเลยค่ะ คุยกันได้ทุกคนที่เราคิดถึงที่เราอยากเจอได้เจอหมดเลยค่ะเห็นไหมคะ มีเบอร์โทรศัพท์มีอะไรของเพื่อนก็ส่งมาให้นะคะ บางคนก็อ้วนค่ะกินแต่เบียร์ค่ะ <laughs> บางคนสมัยเรียนหุ่น slender ค่ะ กินแต่เบียร์ก็เลยอ้วนเนี่ยบางคน แต่ครูนันเนี่ยไม่กินนะคะครูนันกินนมค่ะคุณครูอะไรก็เลยไม่อ้วนเท่าไหร่ค่ะโอเคนะคะ เห็นไหมโลกเปลี่ยนไปคนก็ได้เจอกันโลกเปลี่ยนไปไกลอยู่ไหนก็ได้เจอกันนะคะเพื่อนเก่าก็ได้คุยกันมีความสุขค่ะ happy happy ค่ะ เจอเพื่อนเก่าแล้วก็มีความสุขนะคะ จุ๊บๆค่ะ